ขับรถอีหยัง
รถปูน
รถปูน โอ้บ่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าจิเท้า
กะเฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่ อันนี้มีลูกมีพี่มีน้องนำกันจักคนในในในเจ้าของเนี่ย
เออสาม
เอามึงสินับอิหยังยาก
<laughs>
<laughs> ยังมานับนิ้วมืออยู่
สาม สามคน
โอ้สามคน อันผู้หญิงจะคนผู้ชายจะคน
ผู้หญิงสอง
ผู้หญิงสองตัวซ้ำเจ้าผู้ใหญ่ก็เจ้า
ก็ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าโอ้เขาก็จะได้ครอบได้ครัวแหละที่เนาะ
ได้เบิดแล้ว
ได้เบิดแล้ว แหมมันเนี่ยเนาะ ได้บวชแล้วไป
บวชแล้ว
บวชเป็นพระหรือเป็นเณร
เป็นพระ
เป็นพระ เอา คือจังบ่ให้มันได้อัดกรอบซ้ำซะ <laughs>
กรอบแตก
นี่คือชีวิตจริงของเราเด้อท่านผู้ชมเด้อ หาเงินหาทองแล้วก็ให้พ่อให้แม่ใส่น้ำอยู่เด้เนาะ
ครับ
บ่แม่นอักให้ถึงผู้สาวเด้
ถามเลาดูเลามักสาว
ฮะ มักสาวอยู่บ่ มักมักสาวเป็นบ่
มาเป็นอยู่
โอ้ยมักเป็นอยู่ว่าซั่น
ผู้สาวมักลักษณะใด
เออ ผู้ ไอ้ คนเฮาเนาะเกิดมามันก็บ่เกิ่งกันคือว่าหลายพี่พี่น้องเอ้ย อันมาอยู่นำสายันนี่ได้เงินเที่ยละหลายปานใดไปบ้านไปให้แม่
ก็ได้อยู่สี่ห้าพันอยู่
สี่ห้าพันนี่จักปี
หลายปีอยู่
ห้าปี ปีละพัน มึงกูสิหักเขียวมันสายันเนี่ย ไม่เฮ็ดหลานกูไปทั่วทิพย์ตัวเดียว ห้าปีปีละพันมันแหม่มันก็โพดไปเลยเว้ย มักสาวมักสาวนี่ผู้สาวสิมักผู้สาว รักรูปร่างลักษณะใด
ก็ ก็สูงแหน่
สูงแน่สูงซ้ำใดนี่
อืม
มาคนอ้วนหรือคนผอม
หอม
ผอม
ผอมสูง
ผอมหรือสูง
หอมสูง
อ้วน อ้วนเด้
บ่อ้วน
บ่อ้วนมักขาวหรือดำ
<laughs> ขาว
ขาว เออคันได้ไหมคันได้เขามาแล้วเนี่ยสิเฮ็ดอีหยังล่ะให้ เลี้ยงเกียร์เขาน่ะ
ฮะ
สิหาอีหยังสู่เขากิน
กะ ผักนี่ล่ะ
ผักแม่มึง ผู้ใดเป็นเมียแล้วเตรียมตัวกินผักเลย <laughs> ว่ามันเป็นเริ่มเป็นแมงบงจะหัวปีรู้ตัวนี่แม่ เก็บไข่ดูบ่เท่าถามชีวิตจริง
บ่ครับ
บ่
ถามดูยามไข้กินยาเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่
เออ เออ ถามว่าย่ำเก็บป่วยนี่กินยาของเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่
ของเด็กน้อย
เด็กน้อย <laughs> ก็แม่นว่าเขาบ่จัดตามอายุที่เท่า
บ่ครับ
อืมเนาะ อัน ไปบวชนี่มีมีคนไหวบ่
ก็มีอยู่
โอ้ก็มีอยู่ ยังมีการขึ้นตั้งหาก
ก็บ่เปิดไมค์แต่ว่าไมค์นั่นก็
ก็มีอยู่แล้วว่า บ้านบ้านอีหลีบ้านอีหยังก็บ้านเกิด
บ้านพก
บ้านบ้านพก
ครับ
บ้านตำบลหยังล่ะ
ตำบล
ก็เบิ่ง อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองอุดรนี่เฮานี่บ่
ครับ
เกิดมานี่เกิดมานี่เฮาเป็นผู้น้อยเป็นคนน้อยจังซี่เลยบ่
ครับ ผู้น้อย
ผู้น้อย ออกออกแม่ถามแม่บ่เลยออกออกมาเนี่ยครบเดือนบ่
อะ ครบอยู่
ครบอยู่ อีแม่
มันบ่แม่นครบเดือนเด้อาจารย์
เจ้า ฮะ ครบยัง
เก้าปีมันจังออก
เอาแม่นอยู่บ่เท่า มึงเมื่อผมที่กี้ว่ามันนั่นที่ผมยอมหมดตัวนี่แม่หัวงามอยู่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
อืม
พู้นน่ะมีฮอดยันต์พู้นเดะ
เหือใสเลยเนี่ย
อยู่หัวพู้นแหล้ว
แม่นบ่เธอเบิ่ง หวยเอาขอดมันนะสู ฟาดลงจังหวัด <laughs> เออหากินหาจากไปทางเออจังซี่ล่ะ
ครับ
อ่านี่น้ำมันหัวหน้าสายันเพิ่นก็ผ้าลิดผ้าสั่งมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปตามนั่นล่ะเนาะ
ครับ
อืมขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่ก็ยังไปหาพ่อแม่มายามนี่เที่ยวพ่อเฒ่า
ก็มาอยู่
โอ้ก็มาอยู่ แม่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง ผู้หญิง
มึงมันจะขึ้นโดนเลย แม่แม่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วขึ้นจนต้องพวกโดน โอ้ ถาม อันเกิดมาแต่จำคนเลยแม่เคยหยอกเคยเทียบมั้
บ่
มึงคือบ่หยอกแม่ มึงคือบ่หยอกแม่เนี่ยสนะ
ก็บ่ไป
เคยได้เมียบ่เอ้า
หยอกบ่เป็น เออคือคือคือได้แม่จะเขียไป
บ่ครับ
บ่ บ่ทันมีผู้ใดมานั่นเราดอกแต่เรามักอยู่ เออแต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยอยากได้เมียอยู่เด้เนาะ
ครับ
โอ้ยกูจะเข็นพระเมียไปยามยามึงนี่ จูงเสให้ไอ้ผู้ผัวไอ้ผู้เมียจูงนะจูงเส อันนี้นั่นน่าคิดตังเนาะเท่าเนาะเกิดมาจะได้ก็เอาสละคำ
ครับ
อ่ะคือจังผู้ใหญ่เกิดมาผู้ให้ก็ยอมรับว่าผู้ให้อยู่เด้ มันหลีกชะตาชีวิตบ่เราบ่ได้ดอกผู้ใดก็ได้ เออกินข้าวแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เออกินข้าวแซ่บอยู่ ส่วนใหญ่สิมักหยังเนี่ยกินกับข้าวเท่า มึงจะเรียกไปหาหัวหน้ามึงไหม
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ
โอ้มาก๋วยเตี๋ยว มาก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องเด้อตัวนี้บ่กินหญ้ากินก๋วยเตี๋ยว
ปลูกไว้ต้นก๋วยเตี๋ยวนั่นวะ
โอ้ย <coughs> มาอยู่นี่จักปีแล้วน้ำสายันมันลง
ห้าปีหกปีแล้ว
ห้าปีหกปีแล้ว
โอ้ได้สี่ห้าพัน
เออนี่นี่ดีได้ห้าพันน่ะ มึงท้อยากเขียวหัวหนามึงพักค่าตัวไว้ตัวนี้ เออเอาก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องถามมาว่าคือบ่ถามมาอันนี้บ่ถามมันอันอยากใส่แน่ว่าเราอยู่บ้านไหนพะนะ บอกคักๆอีกทีนึงเจ้าอยู่บ้านไหน
บางพก ตำบลนากว้าง
เออ
อำเภอเมือง
เออ
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรแม่ซื้อหยัง
แม่ชื่อนาง
โอ้แม่ซื้อนางพ่อเดี๋ยวลูก
พ่ออี
พ่ออี
นั่ง
พ่ออี
ครับ
นั่ง
แม่นางพ่ออีเจ้าของซื้อซื้ออีหลีซื้อหยัง
ก็กระเคบ
บักเขือเทศ
<laughs> ก็กระเคบยายอด ชื่อดี
ซื้อซื้ออีหลีนะว่าซาซาเด้อ
ครับ ก็กระเคบยายอด
ทอด ทอดกระเทศกล้วยทอด
<laughs> ก็กระเคบยายอด
มาแปลด้วยอันนี้ใจว่าแปลด้วย
ทศ
เฮ้ยจ่อยมา
ทศเทพเอียรอด
ฮะ
ทศเทพ
ทศเพศบ่โอ้ยเจ้าก็เว้ารั่วปานนั้นเนาะข่อยก็บ่
ครับ
เอียรอด
จื้อข้อบ่ได้ ฮะ
เอียรอด
เกียรอด
เอีย
เอีย เอียรอด เอานามสกุลยังไงเมื่อคืนจังเว้ายากแท้น่ะทอดกระเทศเอียรอดพะนะเอออันนี้สิ
ซื้อเล่นซื้อบักหนึ่ง
นะ
บักหนึ่ง
บาง เฉพาะลูกข่อยมันเปลี่ยนชื่อเลยแม่กันไม่เห็นสิเห็น ก็สิเห็นหมอนี่แหละคอมันสิเปลี่ยนชื่อก็ได้
ยันเป็นคือกัน
เป็นไปที่กัน
พ่อบักหนึ่งนั้น
กับพี่น้องครับว่านุ่งห้องมนกันซื่อๆหรอกครับถามข้าวตามข้าวของอย่างไส้เพิ่นชีวิตเพิ่นเป็นลักษณะนี้ละพี่น้องสอบถามมาผมก็เลยโตน เอากับพี่น้องกัน ลูกผู้ใดไข่ลูกผู้ใดป่วยเป็นสร้างอย่าลืมเด้อ มาล้าง <laughs> ล้างแต่หัวแหละกับไปซิดใส่ เศร้า
โอ้ย เฝ้าปัญญาหักไหม
เศร้าเป็นคนไหม เออเคยบอกเลยขึ้นเทียบ่
ก็เคยอยู่
ถือบ่ละเท่า
ก็คือแหน่คือบ่
ถือได้หรือถือกิน
คือไก่อยู่
ถือได้อยู่เจ้าของเคยซื้อเลขบ่
ก็เคย
เคยได้เงินจังเทียบ่ซื้อเลขอ่ะ
ก็คือสองเที่ย
เออถือสองเทียได้เทียละหลายมันไหนลูก
เที่ยละสี่พัน
เทียละสี่พันร่วมของร่วมของกันเป็นเท่าไหร่
สี่พัน
เนี่ย บัดกูสิไปน้ำเนี่ยบัด ถึงเทียละสี่พันสองเทียรวมพอกันเป็นสี่พันเนี่ย มันก็บวกถือกว่านั่นเด้ล่ะ เนาะจื้อไว้ได้
ครับ
อันนี้มือมือมือมีจังนิ้วนี่
ห้า
อันนี้มีจังนิ้ว
สิบ
พ่อแม่นอันนี้อันนี้จังนิ้ว
ห้า
อันนี้จังนิ้ว
สิบ
ขาดทุนแล้วมัน
กูขาดทุนเลยกำไรเลย
ได้สิบห้านิ้วแล้ว
อันอันอันนี้อันนี้จังนิ้ว
สอง
สอง อันนี้เด้
สี่
อันนี้เด้
สิบ
สิบอันนี้เด้
ห้า
เอาเอามาใส่อีก
สี่สิบ
สี่สิบ
ให้โรงเรียนเพิ่นประจำ
เออแห่งบวกหลายแห่งหลายเออเป็นความคิดดีดีดี ภาษาฝรั่งเลยหัดได้เฮียนบ่เท่า
บ่ครับ
ฮะบ่บ่ได้หัดตี เอ บี ซี เนี่ยบ่ได้หัดเนาะ
ครับ
สร้างมันได้กอเอ้ยกอไก่ได้หัดบ่
กอไก่
เออกอเอ้ยกอไก่
ได้หัดอยู่
เออว่าลองว่าให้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 ไงฟังดู
กอเอกอไก่ขอไข่ของ ของเราขอขวดของเรา
เฮ้
ขอควายข้อนา
จะเฝ้ากอไก่ของเราขอขวดของเราเนี่ยเลยคน <laughs> เอาช้าๆเลี้ยงเลี้ยงให้มันถือ
ของมันหมด
มึงสิมีแต่เจ้าของเจ้าของปฏิของกูสิว่าปั่นที <laughs> มันอยืนน้ำกัดมึงจะเอาเปรียบพ่อใหญ่ตีเอาไหมกอเอ้ยกอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
อะไรอะไรเป็นเนี่ยกอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล่าอะไรไปดู
ขอไข่กันแล้วขอขวดของเราควาขวยเข้านา คอคงขึงขังคลาคารข้างฝางองูไก่ข้า ทอสิงกีจัง
เฮ้ยจอจานไปสิ
จะจังอย่างนี้
จอจานวิ่งหนี แล้วมันไปหามันอย่างไรจอจานเลยมันเขานับว่าท่านถือ เอาจอจานใช้ดี ยังไง
ตอนที่อาศัย
ฮึ
รอขึงเผากลางใบ
เออ เอาไป
ไม่
ยังไง
จำไม่ได้แล้ว
เอา มันฮอดผู้ใดมันสิฮอด นกกระหกมันสิมาย่ำไหนนี่นี่ เอ๊ะนกกระหกเป็นหยัง
อืม นกกระหุก
เออเป็นหยัง ติ๊กตอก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 นกกระหก
นกกระหุกตาโต
โอ้ ถึกแล้วตอนนั้นถึกเลยนกกระหกตาโต ถูกต้อง เป็นศิลปินนี่เขาในวงการจักปีแล้วลูก
ห้า
หา เอาหาจะได้เห็นมาอยู่น้ำไปขึ้นวงดนตรีหลายปีเลยเลยเหรอลูก
หลายปีอยู่
ฮะ แล้วแล้วอ๋อ หมอก็สิถามบ่มีหยังดอกมีพี่น้องแฟนเพลงสอบถามอยากรู้จักว่ายักษ์ชัยเราเป็นคนบ้านใด คนอำเภอใดสายันสัญญาเป็นพ่อแม่เล่าตี นี่คนถามมา มันก็เลยมาแกล้งข้าวให้พี่น้องทั้ง YouTube รู้จักสนอก
ครับ
เออหนังสือก็ได้เขาอยู่เนาะ
ได้เข้าอยู่
เออได้เขาอยู่แล้วบวกเลขก็ดีมันเลยเนี่ยบวกเขาเดียวได้ตั้งหลายพันเลยไหม เป็น เอา นั่น เอากาสีรบกวนพี่น้องสนิทเดี๋ยวจะน้อยเสียแล้วเตียน อ่าโชว์ให้ฟังให้เบิ่งจากเพลงอยู่เด้ นี่บ่ทันต่อตัวซื่อๆคือศิลปินเนี่ยเราสามารถสิเฮ็ดหยังก็ได้กินเหล้าบ่นี่
กิน
กินอยู่ ยามแสดงกินเหล้าอยู่บ่
บ่ครับ
บ่ ยาสูบบ่
สูบนี่
แน่ อย่าอักสูบยาให้สูบซ่าแล้วบ่ซุมื้อนี่
ใช่
ซ่าเซรีอ่ะ สูบเพิ่นหัวจับงอลงพุ่นเลยจอย เพิ่นห้ามสูบซ่ายำกินคือม่อนเนี่ย <laughs> เออเอาอย่าไปหาเฮ็ดสิ่งที่มัวเมาบ่ดีปานใดลูกเด้อเจ้าของแห่ง บ่สมมันปานใด ก็อย่าไปหาแนวสิ่งที่ สิ่งที่ม่วนเมาเพราะว่าเฮาเนี่ยสิ่งที่บ่ดีอย่าไปหาเขาเขาบ่มาหาเฮาเด้ แต่มีแต่เขาดันไปหาเฮาเนี่ยมีแต่เราเฮาดันไปหาเขาเด้พวกเราพวกเบียร์มันตั้งอยู่ซื่อๆเด้ มีแต่เฮาเนี่ยยางไปซื้อกินมันน่ะ
ครับ
คันเฮาบ่ไปหามันมันก็บ่มาหาเฮาจักยาบ้ายาอีจังซี่ จะเฮ็ดเด้อเฒ่าเด้อ
บ่เฮ็ดดอก
จะไปกินกู เอาเส้นน้ำละอาบเอา <laughs> ครับพี่น้องครับว่าโมโหมวนเด้อซ้ำนี่แหละจังไขมันต่อตู้แล้วเขาสิเราเต้นเพลงโชว์อยู่เด้นี่ เอาไว้จังจังน้อยจังมีมีเวลาจังคุยกันต่ออ่าสลามมื้อนี้สักกินเขามีสักคนเนาะพี่น้องเนาะครับสวัสดีครับ
ครับ
อืม